ข้อที่หนึ่งนะครับ มาตรการในการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกนะครับและส่งตรวจในกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนาในกลุ่มข้อที่หนึ่งกลุ่มแรงงานเมียนมาซึ่งอันนี้จัดการไปเรียบร้อยหมดแล้ว อันที่สองครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่เสี่ยงและกิจกรรมเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคนะครับได้ดำเนินการไปแล้วเช่นกันนะครับมีการสุ่มตรวจแล้วก็ นะครับส่งไปตรวจเชื้อแต่ยังไม่รับผลมาน่าจะเป็น วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้น่าจะได้ทราบผลเพิ่มเติมนะครับที่เราไปดำเนินการ Active Case Finding ไปทำ Swab นะครับ สามนะครับการดำเนินการกับผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อยนะครับก็เราก็ทำกันเพิ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในตลาดลอตเตอรี่แล้วก็บุคคลและก็ครอบครัวของผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่ห้าจังหวัดนะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดมีอยู่ห้าจังหวัดนั่นก็คือ จังหวัดสมุทรสาครระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ชลบุรีนะครับ ข้อที่สองครับเน้นย้ำเช่นกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยที่เคารพรักทุกท่านครับมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที หรือครับหรือการดำเนินการห้าอย่างนะครับก็ยังต้องขอย้ำนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านได้กรุณาทำเหมือนกันทั้งจังหวัดเลยจริงๆนั่นก็คือเรื่องของการทำมาตรการ Social Distancing นะครับเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนะครับเรื่องของการ ล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับเรื่องของการที่จะตรวจคัดกรองอุณหภูมินะครับซึ่งตรงนี้อาสาสมัครห้าทหารเสือของเรายังทำอยู่ตลอดเวลานะครับยังคงทำแล้วก็ยังรายงานผลการตรวจค้นนะครับผลการตรวจนะครับว่าเรามีผู้คนเดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงแบบไหนอย่างไรนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้ทางสาธารณสุขนะครับลงไปสอบสวนโรคแล้วก็ประเมินความเสี่ยงเพื่อที่จะนะครับทำการ ตรวจต่อไปนะครับ ข้อที่ห้าครับเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับในเรื่องราวต่างๆที่ช่วยกันมาโดยตลอดนะครับ ข้อที่สามครับปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ เรามีการปิดบ่อนไก่นะครับสนามกัดปลาสนามมวยนะครับปิดสระว่ายน้ำสวนน้ำนะครับอันนี้ตั้งแต่วันที่ห้ามกราแล้วนะครับ ปิดศูนย์เด็กเล็กทุกแห่งแล้วก็สถานบริบาลเด็กปฐมวัย แต่มีการเพิ่มเติมในการปิดนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งประชุมเสร็จเมื่อสักครู่นี้ก็คือปิดโรงเรียนสถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดเลยนะครับตั้งแต่วันที่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับแปดถึงยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อันนี้คือข้อที่เพิ่มเติมนะครับมีการปิดโรงเรียนสถานศึกษาทุกแห่งนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบสี่